มันตึงบ่ได้บ่ เอาลอง
วันใส่มันคือเข่งเตี้ยวะ
รถนี่บ่ได้ขัน
รวมบ่
เอาหมุนหมุนมึง บ่ได้อีก เอา
แล้ว
ลองเอาใหม่เบิ่ง
อืม ก็มีได้สะพานกว่าก็บ่ได้ปานใดดอกให้มันเจอนานากับมันฟรีแน่จังหน่อย
ลองเอาใหม่เบิ่ง
ยังเป็นสะพานยักษ์นำบ่ได้เอ้ย
มันดังอยู่คอแม่นบ่
คือคือขันน็อตเบอร์สิบเก้าเลยนี่พันนี่ขัน
คอมันดังบ่
มันบ่คือเก่าเลยวะ
ข้อมันคือดังโกเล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 ง
โอ้แต่รถใหม่ก็ยังดังเพราะแต่แก่อยู่
แต่เออเพชรเจริญเจ้าคือดังว่ะ
เอาก็มันตึงเนาะ
กันบ้าง
ก็ขี้คร้านขันก็เลยว่าให้มันแล้วก็ค่อยขัน
บอกว่า เด็กวะ
เพชรเจริญก็โซ่คอปงปังปงปัง
อยู่แบบนั้นแหละคุณแหละปีหน้าไปเลยจะสิได้ขัน เช็ครถ
เอฟ ซี ว่า ให้มันดังสั่นแหละเงียบหลายคนขับจังหวังนอนเอาให้มันดังเตือนสติแน่เพิ่นว่า
จริง บัว
มันว่าขนาดรถเก่าสิบปียังไม่ดังขนาดนี้เลย
แล้วรถเก่าสิบปียังไม่ดังขนาดนี้เลยอันนี้รถใหม่นะ
<laughs> อันนี้รถใหม่นะนี่ เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกัน เงียบแน่นอน
ก็เลยใช้ใบมีดใบมีดนะ
เดี๋ยวไปตั้งโซ่คอ
เจ้าก็ต้องบูจะแพ้นะ
มันตึงเกินมันดังค่ะ มันขบ
เยียบเลยเจ้า
ปกปกปกมันขบเกิน ต้องไปคลายให้มันหย่อน แล้วก็เงียบพรุ่งนี้พอกันเด้อพูดได้ว่ามันดังกันนะ เอฟ ซี คอยทายว่ามันดังกันละ แต่วันนี้ไม่รู้ว่าจะได้เกี่ยวหรือเปล่านะคะ เพราะว่าตอนนี้เราก็อยู่บ้านยังไม่ได้ไปเลย เมื่อวานฝนตก เมื่อวานที่ซีคอฝนตกค่ะ
เรามือพออยู่เลย
พร้อมขึ้นเทรลเลอร์ยังนี่
เริ่มพัดไปใส่หาง ปีเครื่องเช่าปีเครื่องไหมมั้ง
แต่ว่านั้นเราสิมาแต่หกโมงสิไปใส่หาเพิ่นเลิก
ใช่
เดี๋ยววันนี้สัปเหร่อจะขับขึ้นเทรลเลอร์เองเลยค่ะ
โอ้เมียนบ่
พร้อมพร้อมจวด หนวดมันตีใบเกลียวนั่น เห็นบ่นี่เล่านี่ มันก็เงียบอยู่เด้ ตั้งเรา หัวจรวดใหม่ค่ะ มันติด มาตั้งเล่าไหมมันมีเล่าหนึ่งสีส้นทั้งเล่าเลยนั่น
รู้แล้ว มันกำใบอะไรตั้งตั้งตั้งเลย
หมดนะ
เออเล่าหนึ่ง
อ๋อหนวดแล้วอันนี้แล้วนี่
ยัง
มุมนี่
อันนี้หรือเปล่า
นี่
กำใบเกี่ยว
หัว เล่าหัวจรวดเล่าหนึ่งเลยมันทน
ส้นบ่ เจอว่าล่ามันผสมกันเลย
เขาใส่ผิดทาง
นี่เขาก็ว่าเขาใส่ผิดทางเนี่ย
เขาใส่ตุ๊กตากับทาง
แม่นบ่
เออ
ถอดมาใหม่บ่
ถอด
บ้าข้อลงวะ
เอาคนไหนคนนี้บ่
เจ้าเรือไหม หรือกันนั่นตัวเดียวเดี๋ยวบ้าขายประตูลงเยอะลงเยอะนอนตามเลยเยอะเยอะเยอะ เอออ่ะพอทำเนี้ย ขอตามมึงเอาเจ้า เป็นแค่ว่าเขาว่าเขา คอมเมนต์ดูว่าเขาที่ขา
จักแม่นบ่แม่น
เขาว่า เขาว่ามา
ขานี่ใส่ถือแล้วแต่ขานั่นหรอก็ถือ
เนี่ยนะ
ต้องเอาหัวลง
เอาหัวอีหยังลง
หัวตุ๊กตาลง เห็นมาหมู่บ้านเขาใส่แล้วมันเด็กขันลงเลย
เนี่ยมันมีกันหลายเนาะ
อืม
มันไม่ใช่แต่การขึ้นเลยตัวเนาะ
เรียน
เนี่ยเราคนละขางมาข่อยใส่ขางนี้เนาะ
โอ้โหเนี่ยเขาจะ
เจ้าก็ใส่ขางนี้ครับ
ปากคันมันคือฉีกออกแห้งแท้
นี่อันนี้มันส้นเลยเกี่ยว
เฮ้ย
นี่มันส้น
เดี๋ยวเดี๋ยวใส่นี่ก่อน
เขาต้องสู้กันอีกเท่า ขันหลอดเลย
ขานี่มันวิ่งหลอกบ่
ไอ้ที่นี้มันเท่งนี้ได้ดี แต่พวกนี้อยู่นี่
หูนี่อยู่นี่ ก็แต่ว่าหูนี่มันใส่หูนี่ไม่ไหวเนาะ
อ้าวให้ไวให้ไววันนี้วันรวย
มันไม่ล็อกตัวนี้ เจ้าอยู่ว่าจะไป ไม่ล็อกไป
แค่สตาร์ทจะตื่นเต้นล่อเหรอ
เอาขั้นนั้น เอาออกดีกว่ามันออกมาทางเดียวเนาะ
อย่างวันนี้ออกเกียวค่ะ
เดี๋ยวเขายิ้มไล่นะ
เพราะออกทางเดียวเลยว่า
จะเกี่ยวได้ไหมเดี๋ยวต้องมาติดตามกันนะคะตอนนี้ก็เทสระบบไปก่อน จะไปใส่หางเทรลเลอร์
กดได้สี่หัวเลย
ฮะ
กดได้สี่
มันเหลือที่ไหน
บ่ มันบ่ได้กดจังซี่
ครับ
สายพานเดิมๆมันมันเป็นจังซี่
มันสิเฉียงสิวะ
บ่ ใส่มันหนีเนาะ
อืมเป็นหนึ่ง
ใส่มันหนีมันดี มันหนี แล้วก็ดันเลยมันนี่
อ๋อ
อาจารย์ใส่เดี๋ยวมาให้เบิ่งเกี่ยวเดี๋ยวมันเป็นยังอยู่
แต่ว่าหลอกมันคือสายนะ กวักแต่กวักสายเลย
จะหนาเร็วบ่
เออน่ะอย่าเรียกว่าจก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 กวักนี่หมุน
วิ ลวกซ่า
เออ
นั่นน่ะก็น้อย อันนี้ก็ใหญ่ที่ซ่า
ซ่าหมุนเลย
กับใบอันนั้นมันเร็วเลยนะ
นี่เตอร์นี่
ตัวนี้ขึ้นมาหน่อย
ตัวน่ะมันเร็วนั่น
ตัวนี้มันตรงไง
เปลี่ยนใหม่
ตัวนี้เปลี่ยนไง ตัวนี้มันก็เชื่อมกันเลยเหรอ
บทเออตัวนี้ก็คือกันเปลี่ยนบทยาก เปลี่ยนยาก มันคิดยังก็ใบไง
แต่คู่ตามกันมาเร็วเนาะอึนดึนดึนกวัก
มันก็ดีซ่าเลยวะ
ซ่าเลย
มันสุกสุดบอ
อู้อันนี้จน
สถานเลยมันวะ
สะพานมือบ่
แต่ตัวน่ะมันเร็วแห้งเลยน่ะ
บ่บ่บ่ มันจะพันยักษ์ยังโกนครับนี่
เออ
เคียงโค้งเขาสามเคียง แต่พันยักษ์มันบ่มือยังไง เคียงกูยางแห้ง
ไปลองเกี่ยวบ่อาจารย์
เหลียวมามันคนหมุนซ่ามันเริ่มมันเริ่มซ่า
นี่มันงัดต้น
มันอยากเปลี่ยนถือก็คือว่าต้องเปลี่ยนตัวนี้ถือที่สุดเลย แบบเสียเงินน้อยที่สุด
ว่าอาจารย์เขาซื้อไฟมาใส่
นี่ ไอ้เตอร์
ไฟจั่งสิมาแนมว่าแจ้ง
แล้วคุ้มมุมล่ะ
คุณมุมเร็วมันเร็วอยู่เลย
บ่เอาไฟกลมแบบโบราณน่ะ
มุมเร็ว มันก็ยังมันก็เลือกตัวนี้
เอ๊ะ
เปลี่ยน
ตัดออกบ่ ตัดออกเสียไหม
เอาไปกระสือเปลี่ยนใหม่อยู่แล้ว
อืม
เอาไปกันมันเกี่ยวได้อยู่ดอกสนิมงวยงวยงวย
อืม
ลุงเหลาบ่เร็วดอกของลุงเหลาก็ยังบ่เร็วเลย ของปู่ดำอ่ะ
ไม่
เพราะเขานั่นนะหยุดจึกเลยเนาะ
ต้องมีหรอก
บ่มี มันอายอ โอ้จรวดเขาก็ใส่อยู่
เจ๊นัง
ที่ว่ามันสิเกี่ยวได้บ่
กลับข้างอยู่
มัน
หึ
รถ
เกี่ยวได้บ่แม่นเกี่ยวได้บ่แม่นคนหรอกรถคันนี้
นี่ไปใส่
เดี๋ยวบอกแม่ใหญ่ว่าว่าสิไปเกี่ยวข้าวมื้อนี้
บอกอยู่ว่าวันที่หนึ่งเขาไว้ทา
อืม วันจันทร์ก็ไม่เป็นไรค่ะวันนี้วันดี ข้อยกเร็วบ่
จวด
ระบบน้ำมันก็บ่มีปัญหาละมั้งนี่เพราะว่า
แต่ว่าน้ำมันมันคือบ่ไหลกลับว่ะน้ำมันปั๊มนี่
บ่ทันละอันนี้มั้ง เครื่องบ่ทันละแบบจะได้ล่ะ ทำงานไม่เต็มที่ สตาร์ทแป๊บเดียวเนาะยกแป๊บเดียวนึง เอามาจากเขาพุงหน้าพุงหลังอยู่เนาะน้ำมัน ตอนนี้เก็บสายเบิดใหม่เบิด พร้อมจวด ข้อมันสุดส่ำนี้แม่นบ่
ลงอีกอยู่
เลยล่มก็ไว้ใส่รถใหญ่เข้าไปหาเกี่ยวให้
จำที่ดินบ่เลย
มัน มันลงได้อีกคืบหนึ่งบ่นี่
ได้
ข้อปาก
ทุกที่ดินเลยเหรอ
มันทนบ่
ไอ้มันจำมันได้อ่ะมันดังปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
เนี่ยเด้
หัวจรวดก็หมุนเบิ่งว่านั่น
นี่อันนี้มันตำกันกับใบอันนี้
อืม
ตั้ง
ใบเกี่ยว กับหนวดชนกัน
มันใส่ผิด
อืม
มันจะได้มันอวยขางไหม
นอนครับข้าง
มันทางผิดมาทางผิด
อ่าเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะสวัสดีค่ะ